สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องตองแกะสลักก็จะพามาชมนะครับ งานแกะนะครับ เสือนะครับ หน้ากากเสือนะครับผม เอาไว้ติดสำหรับเหรียญนะครับผม หรือด้านหลังนะครับ เอาไปฝังเป็น หรือว่าใส่ขี้ผึ้งนะครับ ใส่ในตลับขี้ผึ้งนะครับผม หรือว่าเอาไปติดไว้ด้านหลังเหรียญนะครับผม หรือว่าเป็นเหรียญกะลา เหรียญรูปเหมือนต่างๆนะครับ ไว้ฝังนะครับผม ขนาดเล็กนะครับ เสือนะครับ พญาเสือนะครับ เสือโห่นะครับผม แกะหน้าเดียวนะครับผม อีกด้านหลังนี่คือเรียบเลย ไว้สำหรับติดนะครับ เป็นหน้ากาก หน้ากากเสือโห่นะครับผม นี่นะครับผม ท่านใดสนใจนะครับ สั่งทำได้นะครับผม งานเล็กๆแบบนี้เราก็ทำได้นะครับผม สนใจโทรมาที่เบอร์ 0821378166 หรือทาง ID Line ก็ 0821378166 หรือทางเพจ Facebook นะครับ พิมพ์ว่าร้านสยามพุทธาก็จะพบนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับผม